I can't let you go, baby. I just wanna tell you that. No, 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 no.
ใครมาซานฟรานซิสโกแล้วไม่มาถ่ายรูปกับ Golden Gate ก็คือมาไม่ถึง มุมแรกที่อยากให้ทุกคนมาถ่ายนะนะ ชื่อว่ามุม Golden Gate Overlook ก็จะเป็นต้นไม้สองข้างแบบนี้ จริงๆมันมีหลายมุมมากๆ แต่เบลชอบมุมนี้สุด มุมถัดไปคือมุมตรง Baker Beach มุมนี้นะจะเห็น Golden Gate แบบไกลๆ แล้วก็จะมีโขดหินบัง ซึ่งชอบมุมนี้มากๆเหมือนกัน คนที่นี่เขาชอบมาปิกนิกพักผ่อนกัน ก็สามารถจอดรถได้ข้างๆหาดเลย แล้วก็เดินลงมาได้เลย สะดวกมาก จุดต่อไปเป็นร้านชานมที่รสชาติโคตรดีอ่ะ ตอนนี้เขามีแต่ to go อ่ะ ก็สั่งแล้วก็รอคิวทางออนไลน์ได้เลย แล้วพอถึงเขาก็จะเรียกคิวเราแล้วก็ไปหยิบปลาเราไปชิมกันดีกว่า
เราจะกินชานมไข่มุกในตำนาน อันนี้ราคาประมาณห้าเหรียญกว่าบาทนะคะเขย่าก่อน
ห้าเหรียญกว่าบาทคืออะไร
สั่งหวาน เอ้ย ห้าเหรียญ <laughs> สั่งหวานสิบเปอร์เซ็นต์เองเพราะว่าเราจะต้อง diet ในทริปนี้นะ diet ตรงไหนวะ มันเลือกได้ว่าเราจะกินแบบ whole milk หรือว่าจะกิน soy milk กิน almond milk มันกดได้แล้วก็ add on ไป จะบอกว่านมแบบนี่สั่ง whole milk ไปคือเข้มข้นอร่อยมาก อร่อยจริงๆ แบบไม่ได้โม้แต่คิดว่าถ้าสั่งแบบ มันมีให้เลือก no milk กับ almond milk คิดว่าน่าจะไม่อร่อยเท่าแบบ original แต่หวานสิบทำไมมันหวานหวานอยู่เหมือนกันนะ คิวยาวมากคนดู
อืม
ชอบไว้แบบนี้มากเลยทุกคน คนที่นี่เขาจะออกมานั่งกินลมชมวิว นั่งตรงสนามหญ้าตรงสวน ดูผู้คนดูอะไรอย่างเงี้ย คือเป็นอะไรที่แบบ slow life มากๆ ขอเมาส์หน่อยว่าที่พักก่อนหน้านี้มีห้องหนึ่งหนึ่งสองแล้วเป็นหนึ่งหนึ่งสี่เลย พอย้ายมาซานฟราน เบลได้ห้องหนึ่งหนึ่งสามพอดี แล้วมันเป็นทางสามแพร่งห้องเดียวของชั้นเนี้ย โคตรตึงเลยทุกคน แต่พยายามปล่อยเบอร์ไม่สนใจอะไร
ร้านไอติมที่แบบทุกคนที่อยู่ซานฟรานนะคะ แนะนำให้มากินเลยชื่อ Smith Smitten Ice นะคะ เดี๋ยวเราจะสั่งกัน นี่คือ flavor เขานะคะ เป็น classic vanilla cookie dough ช็อกโกแลต สตรอเบอรี่หรือว่า brookie and cream ซึ่งเขา recommend มาว่า brookie and cream and strawberry เนี่ย อร่อย เราก็เลยสั่งอันนี้เลยค่ะ เป็น scoop one flavor มาแล้วนะคะ เจ็ดเหรียญค่ะ แม่เจ้า
ขอยืมถ่ายรูปหน่อย
รสดังคุกกี้
รถ ไม่ขโมยแล้ว
เอาอะไรเนี่ย จะบอกว่าร้านนี้นะคะ เดี๋ยวขอชิมรสชาติ แต่ชิมไปแล้วแหละ ขอชิมอีกรอบ ไม่จะบอกว่ามันเป็นร้าน เอ้ย มันเป็นรสบราวนี่บวกคุกกี้ มันก็จะมี texture แบบเนี้ย คือตะเกียบผ่านร้าน Salt and Straw มาเป็นร้านดังเหมือนกัน คนเต็มมากสาขานี้ แต่รู้สึกว่า Salt and Straw มันหวานมากแบบหวานแสบคอมากๆ แต่อร่อยมากเหมือนกัน แต่ร้านเนี้ยหวานน้อยกว่า
โอเค
ร้านนี้อร่อยกว่า
ไป
แล้วแต่คนนะ นี่คือปากเรา
ประทับใจซานฟรานมากทุกคน เพราะว่าบ้านเขาจะมีความเป็นพาสเทล ตรงนี้ชื่อว่า Painted Lady นะ ก็มาถ่ายรูปกันได้ มุมเนี้ยสวยมาก แบบเป็นมุมในตำนานอีกมุมหนึ่งเลย ต่อไปเป็นร้านชาบูที่นี่เด็ดมาก ชื่อนาเบะทูนะคะ แนะนำโดย
คุณนุ่นค่ะ
สวัสดีค่ะ
<laughs> วันนี้คุณนุ่นจะพาเรามากิน
เคยกินอร่อยมาก
อร่อยมากเลยอะใช้คำนี้สมแล้วที่เป็นเด็กซานฟราน
ใช่ อร่อยมาก
แผ่นมีความใหญ่และแผ่มาก มาถึงชั้น healthy ในซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ คือชอบกินอันนี้มาก เคยกินที่ออสเตรเลียนะคะ
เย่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 ชอบกินที่ออสเตรเลีย
อันนี้ก็คือเป็นเหมือนแบบมีความไข่ขาวสามฟองอะ
ไข่ขาวสามฟอง
ก็คือเป็น protein bar ที่โคตรเลิศ
เลิศเลิศ
<laughs> อันนี้ซื้อแบบเกินสิบชิ้นแล้วนะคะ ทริปนี้อร่อยมาก แบรนด์นี้คือ high protein น้ำตาลอะเป็น dark chocolate เขามีหลายรสมากๆ recommend มากใครมาที่นี่นะคะ แต่ก็ค่อนข้างแพงอะ ประมาณเกือบเก้าสิบบาท อันนี้ก็จะแบบเน้นเป็นหนึบๆนิดนึงอะ แต่อันนี้จะเน้นถั่ว นี่ก็แบบสายเราอะเนาะ มีความตื้อๆอันนี้อร่อยมากที่เมืองไทยก็มีขาย ฝั่งซีเรียลนะคะ นี่ก็เป็นคุกกี้แบบ high protein อะ ถ้าใครสายออกกำลังกาย Energy Bar Energy อะไรอะ คือเลิศมากเนี่ย กินเข้าไปก่อนออกกำลังกายได้เลย สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ เราจะพาทุกคนมาพบกับเมืองคาวบอย เป็นเมืองที่มีตำนานมากว่าร้อยปีแล้ว ตะกี้ไปกินสเต็กมา เดี๋ยวจะให้ดูว่าสเต็กที่กินมันเป็นอย่างไร แต่ว่าที่พักเราคืนนี้นะคะ เป็นตำนาน
โกรฟแลนด์อ่ะเป็นเมืองเล็กๆ ระหว่างทางที่เราจะไป Lake Tahoe นะ อยู่ในรัฐแคลิฟอร์เนีย คือเมืองน่ารักมาก เป็นเมืองแนวคาวบอย ถ่ายรูปสวยมาก แล้วโรงแรมที่เราพักอย่างที่บอกนะคะ เป็นเมืองที่มีมากว่าร้อยปีแล้วอะทุกคน แต่แบบคลาสสิกมากๆอะเหมือนหนังแบบหนังฮอลลีวูดที่แบบย้อนยุคอะ นี่เป็นร้านอาหารไม่กี่ร้านในเมืองนี้นะคะ เห็นว่าจะเปิดตั้งแต่หนึ่งแปดห้าสองเลย นานมากจริงๆอะทุกคน ร้านก็จะเป็นสไตล์อาหารอเมริกันใดๆนะ นี่วันนี้เบลสั่งเป็นเบอร์เกอร์แล้วก็มีอะโวคาโดด้วย อันนี้ก็มีเป็นชีสแล้วก็เป็นเนื้ออะไรอย่างเงี้ย
เรากำลังจะไป Tahoe แต่ว่าเราเจออันนี้ก่อนค่ะ
ตรงนี้คือ Lake Alpine สวยมากเราเจอระหว่างทาง วิวดีมาก
ตอนนี้เราอยู่ที่เนวาดานะคะ ก็กำลังจะมานั่งกินร้านอาหารไทยที่นี่ เดี๋ยวเราจะไป Lake Tahoe กันต่อ เดี๋ยวจะให้ดูว่า Lake Tahoe มันสวยแค่ไหน มันเป็นเมืองที่เป็นแบบทะเลสาบ แต่เราพัก Airbnb ที่อยู่ตรงทะเลสาบเลยนะคะ ดูกันว่าอาหารไทยมื้อนี้จะเป็นยังไง
อืม เป็นกะเพราที่งงมาก มี bell pepper หอมใหญ่ ส่วนซอสนั้นนะคะ เป็นซอสที่รสชาติมีความเหมือนใส่ซีอิ๊วดำผสมซอสบาร์บีคิวเล็กๆป่ะ แต่ก็อร่อยนะกินได้ อันนี้คือ Lake Tahoe ทุกคนดูน้ำใสมาก เขาบอกว่าน้ำที่นี่กินได้นะ มันเป็นทะเลสาบน้ำจืด แล้วก็น้ำใสเพราะว่าเป็นน้ำที่ไหลมาจากธารน้ำแข็ง
เฮ้ย รสชาติก็คือน้ำเปล่าปกติเลยอะ อร่อย
แล้วสมาชิก
บรรยากาศบ้านในภูเขานี่เขาใหญ่นะ
คุณนุ่น อุ๊ยจัดเตรียมให้ด้วยอ่ะ
เฮ้ย
ไอ้ยา
สิ่งนี้มันคืออะไร
สิ่งนี้มันคือชาบูกับไอ้นี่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 
นะ
โหเขาจะ
ยากินิคุค่ะ
เขาจัดเตรียมให้อ่ะ
เขาทั้งยิ่งใหญ่เหมือนอยู่ไทยยังไงอย่างนั้น
ห้องของเราวันนี้ เปิดประตูบ้านมา ในห้องน้ำ อันนี้เป็นสองห้องนอนนะคะ อันนี้ห้องนอนแรก แล้วก็อีกห้องนอนหนึ่งน่ารักไหม นี่อันนี้เป็นมุมโซฟา ข้างบนก็คือน่ารักมาก เป็นแบบ cozy home
รำคาญแล้วถ่ายปะเสียดายเลยนะ
อืม
นี่อร่อยจริง
ทุกคนดู มุมนี้น่ารักมาก แต่เจ้าของบ้านเขากำลังตัดหญ้ากันอยู่ กินเช้านี้ก็ไม่ใช่สิ่งอื่นใดไกลนะคะ สตรอเบอรี่กับซีซ่าสลัดที่ซื้อมาจากซูเปอร์มาร์เก็ตเมื่อวาน นี่
ยังมีคลิปเกี่ยวกับอเมริกาที่ยังไม่ได้ลงอีกเยอะมาก ฝากกด subscribe รอกันไว้เลยนะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ถ้าเกิดชอบกันด้วยนะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย